เดินกับนั่งให้สม่ำเสมอกันนะ เดิน30นั่งก็30เดิน40นั่ง40ถ้าเราเดินมากกว่านั่ง จะทำให้เราฟุ้ง ถ้าเรานั่งมากกว่าเดิน ก็จะทำให้เราง่วง ความแตกต่างกันก็อย่างนั้น คือให้ปรับอินทรีย์ เดินเท่าไหร่นั่งเท่านั้น เวลานั่ง อารมณ์กรรมฐาน มีอยู่สองอย่างใหญ่ๆ คือท้องที่พองยุบ กับกายที่นั่งกายที่ถูก ท้องพองยุบ ส่งจิตไปดูที่ไหน ไปดูที่หน้าท้อง ขณะที่ท้องพองออก บริกรรมว่าพองหนอ พร้อมกับรู้อาการว่าท้องค่อยๆพองออก ขณะที่ท้องยุบลง บริกรรมว่ายุบหนอ พร้อมกับรู้อาการท้องค่อยๆยุบลง ถ้าพองยุบไม่มี เราก็ดูกายที่นั่งกายที่ถูก กายที่นั่งดูที่ไหน ดูกายของเราที่ตั้งตรง ท่านเรียกว่าข้างบนตั้งตั้งข้างล่างถูงอ ตะโพกสัมผัสกับพื้นรวมกันทั้งสามจุดนี้ เป็นอาการนั่ง สำหรับการผูกนั้นก็มี ตะโพกขวาตะโพกซ้ายแล้วก็มือที่ซ้อนกัน การกำหนดก็จะจับเป็นคู่ นั่งหนอรู้กายที่ตั้งตรงเข่งตึง ตั้งตรงเข่งตึง ผูกหนอตะโพกขวาสัมผัสกับพื้น วนมาใหม่นั่งหนอรู้กายที่ตั้งตรง ผูกหนอตะโพกซ้าย นั่งหนอรู้กายที่ตั้งตรงผูกหนอมือที่ซ้อนกันไว้ ก็จะเป็นสามจุด นั่งหนอถูกหนอ นั่งหนอถูกหนอ ถ้าอาการนั่งหนอถูกหนอไม่ชัด ให้เรากำหนดหลายครั้งเพื่อทวงเวลาให้จิตมีเวลาได้สังเกตดูอาการ ก็กลายเป็นนั่งหนอ นั่งหนอจุดเดิม ถูกหนอถูกหนอ ท่านอุปมาเมื่อเราเช็ดกระจก เช็ดครั้งแรกยังไม่ใสดี เช็ดอีกครั้งก็จะใสมากขึ้น การกำหนดย้ำนั่งหนอถูกหนอเนี่ย สามารถกำหนดได้หลายครั้ง เพื่อจะให้เห็นอาการนั้นชัดขึ้น แต่ถ้าพองยุบนี้ได้แค่ครั้งเดียว เพราะว่าพองก็จะเปลี่ยนไปเลย ไม่เหมือนกับนั่ง นั่งนี่ยังไงก็คงอยู่อย่างนั้น ดังนั้นนั่งหนอ ดูกายที่นั่ง ข้างบนตั้งตั้ง ข้างล่างคูหนอ ถูกหนอ ดูตะโพกที่สัมผัสกับพื้น เบื้องต้นให้มีสติก่อนว่า ตอนนี้ กายเรากำลังนั่งอยู่เป็นปัจจุบัน ตอนนี้ตะโพกของเรากำลังสัมผัสพื้นอยู่ ให้รู้เป็นปัจจุบัน กายที่นั่ง เป็นรูปธรรม จิตที่รู้ว่ากายนั่งน่ะเป็นนามธรรม เรียกว่ารูปกับนามทำงานด้วยกัน นั่งหนอ ก็จบหายหมดไป ผูกหนอ รู้ว่าการผูกก็จบไป ดูใหม่รูปนามก็เกิดใหม่อีก รูปนามเกิดตลอดเวลา เวลานั่ง อารมณ์ไม่ได้มีเฉพาะแต่นั่งหนอถูกหนอหรือพองหนอยุบหนอ แต่มีอารมณ์ที่แทรกเข้ามา บางครั้งก็เป็นความคิด บางครั้งก็เป็นเสียงที่ดังขึ้นมา บางครั้งก็เป็นอาการทุกขเวทนา ทางกาย มีเจ็บ มีปวด มีเมื่อย มีชา บางครั้งก็จะเป็นเรื่องของจิตใจ ใจที่เบื่อหน่าย ใจไม่อยากจะทำ ใจที่ขี้เกียจ บางครั้งก็จะเป็นความง่วง ความรู้สึกง่วง อาการพวกนี้อันไหนเกิดขึ้นโดยวิธีการ ให้เราทิ้งของยุบเลยไม่ต้องห่วงเขา ไปกำหนดอารมณ์ที่แทรกเข้ามา อย่างความคิดก็บริกรรมว่าคิดหนอ คิดหนอ คิดหนอส่งจิตไปดูที่ไหน ไปดูความรู้สึกที่กำลังคิดอยู่ หรือว่าจิตที่กำลังคิดอยู่ จิตก็ดี ความคิดก็ดีนี่เป็นนามธรรม มองไม่เห็น แต่สติจะเป็นตัวรู้ว่าเรากำลังคิดอยู่ ถ้าเรารู้ตัวว่าเราคิดอยู่เมื่อไหร่เนี่ยนามพวกนี้ก็จะปรากฏ แต่บางครั้งพอไปกำหนด มันหายไปก่อน นี่ก็ไม่ทันกำหนด แต่บางครั้ง ขณะที่จะไปกำหนดเขาก็รอให้เราอยู่ ยังคิดอยู่คิดอยู่ ถ้ามีตัวมีตนมีจิตที่กำลังคิดเราก็กำหนดคิดหนอคิดหนอ จนความคิดเขาหายไป ได้ยินเสียงก็เหมือนกัน ถ้าเป็นเสียงที่ชัดเจน ปกติถ้าเปิดประตูเนี่ยมันจะมีเสียงดัง เสียงดังแก๊ก แล้วก็ได้ยินหนอ หรือว่าเพื่อนโยคีด้วยกัน ขยับข้าวขยับของมีเสียงเกิดขึ้น จิตเรารู้ทันก็กำหนดทันทีเลยยินหนอ อันนี้เป็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ในบทอายตนะปัปพะ มีการได้ยิน การได้กลิ่น นั่งนั่งไป กลิ่นโชยมา ก็กำหนดกลิ่นหนอกลิ่นหนอ ถ้ากลิ่นนั้นทำให้เราชอบ ก็บอกว่าชอบหนอชอบหนอรู้ตามความเป็นจริง ถ้า กลิ่นนั้นทำให้เราไม่ชอบ ก็กำหนดไม่ชอบหนอไม่ชอบหนอจนความรู้สึกไม่ชอบเขาหายไป ใจนึกคิดมันก็อยู่ในนั้นนะ การเห็นการได้ยินการได้กลิ่นการลิ้มรสนี่ในท้องอาหารนะ เวลาเราตักอาหารใส่ปากรู้สึกเค็มก็รสหนอ รู้สึกหวานก็รสหนอเป็นต้น มีให้เรากำหนด ขณะที่นั่งใหญ่ๆก็จะมีบางทีก็มีเป็นภาพด้วยนะโยม หลับตาแล้วเห็นเป็นภาพนิมิต เห็นเจดีย์เห็นครูบาอาจารย์เห็นป่าไม้เห็นภูเขา เห็นญาติสายโลหิต ที่ ตายล่วงลับไปแล้ว ภาพต่างๆที่ปรากฏนะ ให้เราเข้าไปกำหนดทิ้งพองยุบทิ้งนั่งหนอถูกหนอ กำหนดว่าเห็นหนอเห็นหนอ จนภาพนั้นหายไป แต่ถ้าเห็นภาพและปรุงแต่งต่อ ชอบในภาพที่เกิดก็ดีไม่ชอบก็ดีสงสัยก็ดี ให้โยคีกำหนดต่ออีกนะชอบหนอชอบหนอจนความชอบเขาหาย ไม่ชอบหนอไม่ชอบหนอจนความไม่ชอบเขาหาย สงสัยก็สงสัยหนอสงสัยหนอจนความสงสัยเขาหาย นี่เขาเรียกว่านิมิต การเห็นการได้ยินการได้กลิ่นก็เหมือนกัน บางครั้งนั่งนั่งอยู่เราได้กลิ่นดอกไม้ กลิ่นธูปกลิ่นเทียน ทั้งที่ว่ารอบบริเวณก็ไม่มีดอกไม้ไม่มีใครจุดธูปเทียน นี่เขาเรียกว่านิมิตกลิ่น วิธีกำหนดใช้หลักเดียวกันหมด กลิ่นหนอกลิ่นหนอ สักแต่ว่ากลิ่นปกติเขาให้ได้กลิ่นเฉยๆแต่ว่าจิตของเรานะมักจะปรุงแต่ง ชอบบ้างไม่ชอบบ้างสงสัยบ้างเป็นต้น ฉะนั้นเราต้องรู้วิธีกำหนดนะ ในหมวดอายตนะก็มีอีกตัวหนึ่งที่เป็นนิมิตเรียกว่านิมิตกาย นั่งนั่งอยู่เหมือนมีคนมาจับแขน นั่งนั่งอยู่เหมือนมีคนมานั่งใกล้ๆให้เรากำหนดว่ารู้หนอรู้หนอรู้หนอ ความรู้สึกนั้นก็จะหายไป การเห็นการได้ยินการได้กลิ่นการลิ้มรสการถูกต้องสัมผัส มีทั้งของจริงแล้วก็มีทั้งของที่เป็นนิมิต แปลว่ารู้ทางใจ คนอื่นเขามองไม่เห็นหรอกมีแต่เราคนเดียวที่รู้ เราก็อย่าไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของจริงของจังให้เข้าใจถูกต้องว่าเป็นแค่ภาพนิมิต ภาพที่จิตสร้างขึ้นมาด้วยอำนาจของสมาธิ เพราะนั้นเราต้องมีสติกำหนดรู้ มีอะไรเกิดขึ้นให้กำหนดรู้ อย่าไปทิ้ง ถ้าเราไม่กำหนด เราก็จะหลงไปในนิมิต คิดว่าเราเห็นจริงๆ เห็นภาพที่ชอบก็ชอบใจอยากได้ เห็นภาพที่ไม่ชอบก็พยายามผลักแรงผลักไสก็เป็นทุกข์เหมือนกัน ชอบก็เป็นทุกข์ไม่ชอบก็เป็นทุกข์ พระพุทธเจ้าท่านตรัสให้เราวางจิตเป็นกลางกลางอุเบกขาคือเฉยๆ แต่ฝึกใหม่ๆส่วนมากมันไม่เฉยหรอกนะฉะนั้นต้องกำหนดต่อชอบก็ชอบเนาะชอบเนาะ ไม่ชอบก็ไม่ชอบเนาะไม่ชอบเนาะเป็นต้น นั่งอยู่ ทุกขเวทนาเกิด เจ็บตรงไหนปวดตรงไหน เป็นเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานในหมวดของทุกข์ เวทนาแปลว่าการเสวยอารมณ์ อารมณ์ที่เราเสวยหรือว่ารู้มีสามอย่างใหญ่ๆหนึ่งก็คือสุขเวทนาความรู้สึกที่เป็นสุขสบาย สองก็ทุกขเวทนาความรู้สึกที่อึดอัด ไม่สบาย 3 อทุกขมสุขเวทนา ความรู้สึกเฉยๆ ที่เราจะเจอกันมากที่สุดในวิปัสสนากรรมฐานก็คือทุกขเวทนา นั่นก็คือความรู้สึก อึดอัดไม่สบายกายไม่สบายใจ เบื้องต้นก็จะเป็นความไม่สบายกายก่อน นั่งไปไม่นานนั่นแหละ จะรู้สึกเมื่อย เมื่อยนี่เห็นง่ายๆ รู้สึกเมื่อย ลองสังเกตดูเมื่อยเป็นยังไง รู้สึกตึง ตึงตรงนั้น ตึงตรงนี้ เริ่มตึงขึ้นมาเรื่อยๆ ก็ตึงหนอ ตึงหนอ เวลารู้สึกเมื่อยก็เมื่อยหนอ เมื่อยหนอ ดูอาการเข้าไป อาการเขาเปลี่ยนไปยังไงบ้าง มีลักษณะอย่างไร พวกนี้เป็นปัญญาของวิปัสสนา สังเกตดูว่าอาการที่เกิดเนี่ยเที่ยงหรือไม่เที่ยง เป็นอย่างนั้นตลอดหรือเปลี่ยนแปลงไป นานเข้านานเข้าอาการพวกนี้ก็จะกลายเป็นความปวด ความเจ็บ นั้นเราก็มากำหนดอาการ ความปวดความเจ็บที่เกิดขึ้น ปวดก็ปวดเนาะ ปวดเนาะ ความปวดนี้จะแรงกว่าอาการชาหรือว่าอาการเมื่อย อาการเจ็บที่เราดูอยู่ สังเกตเหมือนกัน พอปวดมากเข้ามากเข้าอันดับต่อไปเราก็จะได้เจอสถานีต่อไปก็คือ ใจที่ดิ้นรน ใจกระวนกระวาย ใจกระสับกระส่าย ใจอยากจะพลิก อยากจะเปลี่ยน อยากจะออก ให้เรากำหนดใจตรงนี้นะ อยากเปลี่ยนเนาะ อยากเปลี่ยนเนาะ อยากออกเนาะ อยากออกเนาะ กำหนดจนความรู้สึกต้องการหมดไป แล้วกลับมาดูปวดหนอปวดหนอใหม่ หรือว่าอาการเขาแรงขึ้น ทนไม่ไหวแล้วต้องการจะออก ก็มากำหนดใจก่อนนะ อยากออกหนอ อยากออกหนอ ดูความรู้สึกใจที่อยากจะออกมีสภาพธรรมเป็นยังไงบ้าง บางครั้งก็จะอยากออกลดลง บางครั้งก็อยากออกมากขึ้นมากขึ้น ถึงที่สุดของมันต้องออก เราก็ค่อยๆขยับทีละนิด อย่าไปขยับเร็ว เราต้องการปัญญาจากเขา ไม่ต้องการความสบาย อยากขยับหนอ แล้วก็ขยับหนอ ขยับหนอทีละเซนทีละเซน สังเกตดูความเมื่อยความปวดความเจ็บที่เป็นอยู่ เขาหายไปอย่างไร ค่อยๆจางไปจางไปดับไปหรือว่าหายวูบไปเลย นี่ให้เราสังเกตดู เป็นประสบการณ์นั้นต้องใช้ความอดทนในการทุกขเวทนา ถ้าเราไม่มีความอดทนเราจะได้เห็นแค่อาการเมื่อยอาการเจ็บอาการปวดนิดๆหน่อยๆแต่สภาพธรรมที่จิตทนไม่ไหว จิตกระวนกระวายจิตกระสับกระส่าย เหมือนดูกจะแตกเหมือนหนังจะหลุด เราจะไม่ไปถึงจุดนั้น ดังนั้น ให้มีความอดทนจนกระทั่งไปถึงจุดนั้นทนไม่ไหวก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ไม่งั้นเราจะไปเจอตอนสุดท้ายของชีวิต หรือว่าตอนช่วงใดช่วงหนึ่งของชีวิตเรานั่นก็คือการป่วย เข้าโรงพยาบาล ปวดตรงนี้เจ็บตรงนั้น ถ้าเราไม่รู้วิธีกำหนดก็จะยกเป็นหน้าที่ของหมอหมด หมอรักษาเราได้แต่ทางกาย แต่ทางจิตใจที่ดิ้นรนกระวนกระวายเป็นทุกข์กับความปวดที่เกิดขึ้น กับความเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นนะโยมกำหนดไม่เป็น ถ้าเราผ่านตรงนี้ไปมีความชำนาญ พอไปถึงโรงพยาบาลหมอรักษากายเรารักษาใจ นะป่วยเจ็บป่วยนี่เป็นของธรรมดา เรามีความเจ็บป่วยได้ป่วยเป็นธรรมดาไม่สามารถล่วงพ้นความเจ็บไข้ได้ป่วยไปได้ แต่ทำอย่างไรถึงจะไม่ให้เป็นทุกข์ ตรงนี้สำคัญมากๆป่วยก็มีแต่ใจไม่เป็นทุกข์ก็มีนะ ไม่ใช่ป่วยแล้วใจต้องเป็นทุกข์เสมอไป บางส่วนมากเราถ้ารู้ว่าป่วยแล้วใจจะเป็นทุกข์ เพราะเรายังมีสักกายทิฏฐิ ความเข้าใจผิดว่าเป็นเราป่วย จริงๆแล้วเนี่ยกายเขาป่วย ใจเป็นผู้รู้ แต่ใจเนี่ย มันขี้ตู ยึดเอาว่ากายนี้เป็นของเรา ก็เลยเสียอกเสียใจไปทุกข์ไปกับมัน จริงๆกายนี้ไม่ใช่ของเรา กายก็เป็นเพียงธาตุสี่ ธาตุแปรปรวนขึ้นมาก็เกิดความทุกข์ขึ้น ฉะนั้นเราต้องฝึกพยายาม กำหนดให้รู้ความจริงตรงนี้ จนกระทั่งเห็นทุกข์มีอยู่แต่ใจไม่เป็นทุกข์ ทุกความเจ็บปวดไม่มีอยู่แต่ใจของเราไม่เป็นทุกข์ เหมือนเรารู้ว่า คนอื่นปวดเนี่ยเราจะไม่เดือดร้อน จะไม่เป็นทุกข์ แต่ถ้าเรายึดมั่นว่า คนที่ปวดนั้นเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องของเราเราจะทุกข์ทันที นี่อุปมาให้ฟังนะทุกคนมีพี่มีน้องมีลูกมีหลานเหมือนกันหมด อย่างตอนนี้สงครามเกิด เขายิงคนตายวันหนึ่งไม่รู้กี่คนกี่ร้อยคน เราก็เฉยๆ เพราะเราไม่มีความยึดมั่นถือมั่นว่าคนที่ตายนั้นเป็นญาติของเรา เป็นคนไทย แต่เมื่อไหร่ที่มีคนไทยถูกยิงเนี่ยเราจะรู้สึกเป็นทุกข์ทันทีโกรธแค้นขึ้นมาทันที นั่นก็พอคิดว่าคนที่ถูกฆ่าถูกทำลายนั้นเป็นคนของเรา เป็นญาติของเรา เมื่อมีของเราก็มีตัวเรา ตัวเราก็คือสักกายทิฏฐิ วิปัสสนากรรมฐานนะ เขาจะล้างความหลงผิดที่คิดว่าเราเป็นตัวตน เห็นเราเพียงแค่ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ แล้วก็มีจิตตัวหนึ่งเป็นตัวประกอบ เป็นตัวบงการอยู่ กลายเป็นคนนั้นคนนี้ขึ้นมาตามสมมติที่เราเป็น อันนั้นดูเวทนาเนี่ยก็ดูให้เป็นอย่างนี้นะไม่ได้ดูเพื่อให้หายแต่ดูเพื่อให้เกิดความเข้าใจจนกระทั่งปล่อยวางได้ ปวดมีอยู่แต่ใจไม่ปวดกับเขา เห็นอาการปวดตามธรรมชาติที่เขาเป็น แล้วก็ยอมรับว่าคนเราเกิดมาถึงปานนี้แล้วเนี่ย คารวะเหตุมีผลมันก็มี อาการที่เรามีกายเนี่ยเป็นเหตุ ทำให้เรามีการเจ็บไข้ได้ป่วย ถ้าเราไม่มีกายมีแต่ใจอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่เป็น แต่นี่สองอย่างนี้ต้องอยู่ด้วยกันนะขันธ์ห้า รูป เวทนาสัญญาสังขารแล้วก็วิญญาณ ต้องอยู่ด้วยกันแยกกันไม่ได้ แยกกันเมื่อไหร่ก็ กายก็กลายเป็นศพ จิตก็กลายเป็นวิญญาณ วิญญาณเป็นผิวผีปีศาจไปโน่น แยกออกจากกันก็ตาย รวมกันก็ยังเป็นคนนั่นคนนี้อยู่ นั้นเราต้องมีความเข้าใจพวกนี้แล้วเราจะไม่เป็นทุกข์ กับความเจ็บไข้ได้ป่วยที่เราเกิดขึ้นมานะ สังเกตดูนะตอนนี้เราดูอะไรอยู่ ดูพองยุบหรือดูนั่งหนอถูกหนอ หรือว่าดูเจ็บปวดเมื่อยชา สังเกตดู เอาตรงนั้นเป็นกรรมฐานนะ มีพองยุบก็ดูพองยุบ พองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอ ถ้าพองยุบเร็วเราไม่ต้องใส่หนอก็เป็นพองยุบ พองยุบแผ่วเบาเอามือแตะที่หน้าท้องดู ดันมือละนิดหนึ่งก็บอกว่าพองยุบลงไปหน่อยหนึ่งก็บอกว่ายุบ พองยุบหายไป เราก็ใช้นั่งหนอผูกหนอนั่งหนอผูกหนอแทน ระหว่างนั้นมีคิดก็คิดหนอได้ยินเสียงก็ได้ยินหนอง่วงก็ง่วงหนอ ตัวย่อตัวงอขึ้นมากำหนด ยืดหนอยืดหนอตั้งหนอตรงหนอ กายตรงดีแล้วก็กำหนด กายเวทนาจิตธรรมต่อไปอีก จนครบเวลาของการปฏิบัติธรรม อันนี้เป็นการ อธิบายหลักของการนั่งสมาธิโดยย่อ ให้โยคีทั้งหลายได้นำไปปฏิบัติ อารมณ์ไหนชัดเจนกำหนดอารมณ์นั้น มีอะไรแทรกเข้ามาให้เรากำหนดอารมณ์นั้นๆจนดับไปหมดไป กำหนดเพื่อรู้จนกระทั่งเขาหายไปหมดไป ให้ทุกท่านได้ตั้งใจปฏิบัติต่อนะ